ผลิตภัณฑ์ TK ซอยเป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน 15 ถึง 30 วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอยชายพุ่มทุกๆ 20 ถึง 30 วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผลและผลผลิตที่มีคุณภาพ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันจันทร์เป็นวันจันทร์ที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 หรือปี 2021 เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศ ติดตามการพยากรณ์หรือการคาดหมายลักษณะอากาศจากแหล่งข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นกรมอุตุนิยมวิทยาสถานีอุตุนิยมวิทยาจันทบุรีแล้วก็ในเว็บไซต์ข้อมูลเราสรุปนะครับ18 19 ที่ผ่านมา ในส่วนของภาคใต้เองนะครับมีหย่อมความกดอากาศต่ำเข้าสู่ทางภาคใต้ตอนล่างทางตอนบนครับก็มีอิทธิพลของกระแสลม ในส่วนของพายุนั้นก็ไม่ได้เข้ามาในประเทศไทยเรานะครับก็ตีแทงขึ้นไปทางทิศตะวัน ตกเฉียงเหนือขึ้นไป แต่อิทธิพลดังกล่าวนั้นก็จะเป็นส่วนของ ลมหรือหย่อมความกดอากาศสูงกำลัง ปานกลางหรือกำลังอาจจะค่อนข้างแรงขึ้น ทั้งนี้เนื่องจากว่าเป็นส่วนที่ สรุปว่าพายุไม่ได้มีอิทธิพลไม่ได้มีผลกับในส่วนของบ้านเรา ที่จะมีผลนั้นก็คือทางภาคใต้นะครับเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ ในส่วนของอุณหภูมิบ้านเราก็จะเริ่มลดลงครับวันนี้วันจันทร์ที่ 20 นะครับอาจจะมีกระแสลมยังคงแรงอยู่บ้างอุณหภูมิก็จะเริ่มลดลงนั่นหมายความว่า อุณหภูมิในครั้งนี้ถ้าดูจากเส้นที่เป็นเส้นเตากำกับความหนาวความเย็นเนี่ยก็แค่เป็นบนอากาศเย็นยังไม่หนาวครับ คือจริงๆเนี่ยถ้าเส้นหนาวเนี่ยมันยังมาไม่ถึงภาคตะวันออกอยู่แค่ทางภาคเหนือนะครับเพราะฉะนั้นเราคงจะต้องเข้าไปดูแลบริหารจัดการส่วนที่หลายท่านได้สอบถามมาว่าโอ้จะทำยังไงดีเนี่ยเรื่องของลม พี่น้องเกษตรกรครับสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะนำเรียนอาจจะเป็นในส่วนของความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศ ผมอธิบายอย่างนี้นะครับว่า ทุเรียนเป็นพืชภูมิศาสตร์ คือเขาจะต้องมีสถานะสภาวะสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยคือทั้งร้อนและชื้น ถ้าร้อนแห้งแล้งเขาก็อยู่ไม่ได้ถึงอยู่ได้เจริญเติบโตได้เขาก็ไม่ให้ผลผลิตถึงให้ผลผลิตเขาก็ให้น้อย อย่างเช่นทุเรียนต้นหนึ่งเนี่ยมันควรจะได้50ลูกก็จะเหลือแค่17-18ลูกอันนี้คือส่วนหนึ่งที่สภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยประเด็นก็อยู่ตรงนี้ครับว่า ไม่ว่าจะปลูกในเขตใดพื้นที่ใดก็ตาม ล่าสุดนี่เห็นว่าทางฟิลิปปินส์ก็โดนพายุลูกนี้ถล่มไปเยอะทีเดียว อินโดนีเซียที่ผ่านมาก็ภูเขาไฟระเบิดนะครับในส่วนของอเมริกาก็โดนพายุทอร์นาโดประเทศอื่นๆล่ะมีโอกาสทั้งนั้นครับเวียดนามก็เจอฝนเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ยจึงอยากจะนำเรียนว่าทุเรียนเป็นพืชภูมิศาสตร์ย่อมเป็นตัวที่เขาถูกจำกัดและก็คุมกำเนิดไว้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของสิ่งที่เราควรจะต้องให้ความรู้ความเข้าใจนั่นก็คือ โดยในส่วนของพฤติกรรมหรือลักษณะความเป็นอยู่ลักษณะนิสัยความต้องการของเขาสิ่งที่เขาชอบและอะไรที่เขาไม่ชอบ เหมือนกับเลี้ยงเด็กเลยครับ ดังนั้นในส่วนของผมเองนั้นจึงอยากจะให้ท่านได้ฟังข้อมูลตรงนี้บ้างว่า เรา คงจะต้องเน้นไปในเรื่องของการปรับสภาพโครงสร้างของสวนให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชของทุเรียน และเราก็จะต้องปรับโครงสร้างของสวนไม่ให้เหมาะต่อศัตรูพืช ถ้าเป็นเรื่องของกระแสลมนั้นเหนืออำนาจการควบคุมครับผมเรียนว่า ผมเองในฐานะที่เราก็เป็นชาวสวนด้วยกันนะครับ วางแผนทุกอย่างต่อสู้มาทุกอย่างไม่สามารถที่จะไปได้หยุดมันได้แต่ก็แค่เพียงชะลอความเสียหายเพราะฉะนั้นที่พี่น้องเกษตรกรท่านถามมานะครับ เป็นคำถามเกี่ยวกับตรงนี้แหละโอ้โดนลมเสียหายเยอะเลย คือผมอยากจะให้เข้าใจอย่างนี้ว่า ด้วยเจตนาด้วยความรักความห่วงใยของท่านท่านก็อาจจะอยากดูแลบำรุงฟื้นฟูยังไม่ใช่เวลาครับ เพราะท่านลงทุนไปท่านใส่ต้นทุนเข้าไปท่านบำรุงเข้าไป ท้ายสุดมันอาจจะทำให้เสียหายทั้งต้นทุนเสียหายทั้งผลผลิต อธิบายตรงนี้เนี่ยหลายท่านก็บอกแล้วมันเป็นยังไง คือในเวลานี้นะครับติดตามพยากรณ์อากาศเขาบอกว่า ในช่วงเดือนมกราคมนู่นอาจจะมีโอกาสที่จะเจอหนาวอีกรอบหนึ่ง มกราเนี่ยไปถึงปลายมกราครับ จะหมดจริงๆก็คือกุมภาแต่เราก็ไม่แน่ใจว่าความหนาวเย็นตอนนั้นมันจะลงมาถึงหรือไม่ในภาคตะวันออกอาจจะอยู่ทางเหนือตะวันออกเฉียงเหนือก็ตามเพราะฉะนั้นในส่วนของเวลาจากนี้ไป 20 ธันวาไปถึง 20 มกราคม 1 เดือนเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะชักนำเราจะส่งเสริมเราจะกระตุ้นใบอ่อนออกมา ให้ใบมันดีขึ้นอาจจะเสียหายอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังนำเรียนก็คือว่าเราก็ประคับประคองไปก่อน ให้เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ การประคับประคองตรงนี้ก็คือการให้อาหารทางดินการใส่ปุ๋ยนะครับการให้น้ำ น้ำก็จะต้องประคองไปตลอดให้มีความชื้นตลอดอย่าให้เขาดินแห้ง แต่ไม่ใช่เปียกแฉะนะครับประการที่สอง ปุ๋ยก็จะเป็นในเรื่องของการบำรุงครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นสูตรสิ้นคิดคือคนที่มีความรู้มีความเข้าใจก็อาจจะมาดูถูกดูแคลนคนที่ไม่ได้แสดงความคิดไปว่าปุ๋ยสูตรเสมอเป็นปุ๋ยสูตรสิ้นคิดมันก็คงไม่ใช่นะครับ ถ้าเป็นทุเรียนเล็กเราก็อาจจะเป็นตัวหน้าสูง18 45 25 77แต่ถ้าเป็นทุเรียนโตเราก็อาจจะสูตรเสมออาหารเสริมทางดินครับ TK พัด TK ซอย1 TK ซอย2ตอนนี้ก็ต้องแถมเซอร์คอนเข้าไป นี่คือในกลุ่มของการดูแลทางดิน ส่วนทางใบเราก็ใช้ปัจจัยบำรุงไปตามภาวะปกติ ส่วนที่มีดอก เราอาจจะต้องลดปริมาณดอกลง นะครับการลดปริมาณดอกลงให้ดูตามคุณภาพของใบ ใบมีพอประมาณเท่าไหร่ก็ลดปริมาณดอกเท่านั้น ทีนี้ประเด็นก็คือจะทำให้ใบนั้นฟื้นฟูกลับมา ส่วนดอก เลี้ยงเก็บไว้เก็บไว้ คือถ้าหาว่าเขาไม่ติดก็คือไม่ติดครับ ปัญหาสำคัญที่เราจะต้องเข้าใจคือถ้าทุกซีกใดก็ตาม ที่มันโดนกระแสลมแรงหนักมันก็จะฝ่อแห้งไปเลยตาดอกอันนั้นคือเสียหายแล้วไอ้ส่วนที่เป็นดอกโต นะครับเขาก็อาจจะ เจริญเติบโตต่อไปได้ เสร็จแล้วพอ ทุเรียนแตกใบอ่อนตรงนั้นแหละครับคือความเสียหายระลอกที่สอง ดังนั้นผมก็เลยอยากจะนำเรียนว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะหมดไปซีกหนึ่งอีกซีกหนึ่งยังเหลือซีกที่มีใบก็จะไว้ผลผลิตได้ซีกที่ไม่มีใบแล้วก็ตัดแต่งดอกทิ้งไป นี่เป็นประเด็นนะครับแล้วขั้นพอถึงเดือนกุมภาพันธ์ ผ่านไปหนาวผ่านไปความร้อนความชื้นเข้ามาเราก็ไปฟื้นฟูสภาพต้นกันอีกครั้งหนึ่ง ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นี่คือประสบการณ์เท่านั้นเองนะครับก็นำมาเรียนให้เข้าใจว่าซีกที่ยังมีใบเหลือก็ยังพอไว้ผลผลิตได้เพราะทุเรียนเนี่ยเขาไม่ได้แบ่งพวกนะครับ ไม่ใช่ว่าแบ่งเหมือนกับนักการเมืองแบ่งพรรคหรือว่าคนที่มีความคิดเห็นต่างจะแบ่งกันทุเรียนเนี่ยซีกใครซีกมันครับรากอยู่ด้านไหนเขาก็หากินส่งขึ้นสู่ด้านนั้น ระบบท่อน้ำท่อส่งมันคนละเมนกันก็จะดูแลต่อไปนี่คือประเด็นที่ผมเอาประเด็นคำถามแล้วมานำตอบในช่วงของต้นของรายการอันนี้ก็คือประเด็นที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทุเรียนในเวลานี้ในส่วนของช่วงนี้นะครับบังเอิญมีประเด็นคำถามของพี่น้องเกษตรกรว่าได้ยินประกาศในเรื่องของยาที่เอามาพ่นแผลลำต้นเน่าของทุเรียนตอนนี้เป็นกันเยอะทีเดียวก็แนะนำนะครับสารตัวนี้ชื่อว่าไฟแท็บเอ็มไฟแท็บเอ็มก็คือตัวเมทารักซิล 35% บวกกับแมนโคเซปเป็นผลิตภัณฑ์พิเศษที่เขา บริษัทซินเชนทานะครับ ได้นำเข้ามาและก็ส่งเสริมในเวลานี้โดยการนำไปพ่นที่ตำแหน่งของแผลเน่า อัตราการใช้ก็คือ100 ซีซีต่อน้ำ1ลิตร ผมเรียนนะครับว่าการพ่นตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้เรานั้นประหยัดประโยชน์แล้วก็ปลอดภัยด้วยกรณีถ้าเรามีมอดเราก็ใช้สารกำจัดมอดฟิโปนิลเติมเข้าไปอันนี้เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งซึ่งเหมาะมากในเวลานี้นะครับคือกรณีของเมทาลักซิลเขาจะทำงานต่อเนื่องระยะยาวส่วนแมนโคเซปก็จะไปทำให้เชื้อนั้นอ่อนกำลังหรือการ ควบคุมในระยะเวลาสั้นทั้งหมดเนี่ยจะไปควบคุมการขยายพันธุ์ของเชื้อ แล้วก็อย่าลืมนะครับการพ่นเราใช้น้ำเป็นตัวนำพาและซึมซับสารจับใบก็มีเหตุจำเป็นเช่นเดียวกันนี่คือหนึ่งอีกผลิตภัณฑ์ที่น่าใช้ในการควบคุมโรคลำต้นเน่าในเวลานี้ สำหรับประเด็นสาระในส่วนของทุเรียนนะครับที่อยากจะนำเรียนเสนอในวันนี้ก็คงเป็นประเด็นในเรื่องสถานการณ์เกี่ยวข้องกับคำว่าคุณภาพและก็การตลาด นั่นก็คือลักษณะของขนาดน้ำหนักรูปทรงของทุเรียนซึ่งในปัจจุบันเรามักจะทราบกันนะครับว่าคุณภาพของทุเรียนที่มีการจำหน่ายกันในทุกวันนี้เนี่ยเราจะมักนิยมในเรื่องของคำว่าไซส์หรือขนาด น้ำหนักและก็รูปร่างรูปทรง ที่ในอดีตนั้นทุเรียนของเราอาจจะอยู่ในระดับของการส่งออกและก็ทุเรียนที่เป็นผลโตก็ค่อนข้างจะยังจำหน่ายได้ แต่พอมาถึงปัจจุบันกระแสในการต้องการหรือความต้องการในด้านของการตลาดก็จะเป็นทุเรียนไซส์เล็กกับทุเรียนไซส์กลางนั่นหมายความระดับ2กิโลครึ่ง3กิโลครึ่งถึง4กิโลครึ่ง ไม่เกิน5กิโลถ้าเกิน5กิโลก็จะกลายเป็นปัญหาด้านการตลาดทันทีการสำหรับประเด็นสาระในส่วนของเช้าวันนี้นะครับก็คงเป็นประเด็นในเรื่องของเกี่ยวกับทุเรียนเป็นประเด็นสาระหลักและเกี่ยวข้องกับขนาดน้ำหนักรูปทรงสีผิวคือเรื่องของคุณภาพ ของทุเรียน และก็ต่อมาประเด็นปัญหา ก็คือเรื่องของรูปทรงซึ่งขณะนี้เนี่ยเราจะเห็นภาพชัดเจนนะครับว่ารูปทรงการพัฒนาของผลผลิตทุเรียนโดยภาพรวมส่วนใหญ่นั้นค่อนข้างจะเกิดแสดงอาการ ชะงักการเจริญเติบโตแล้วก็บิดเบี้ยว เพราะนั้นเราก็มาเข้าสู่ประเด็นในสาระตรงนี้2ประเด็นหลัก ในช่วงแรกนะครับก็คงเป็นเรื่องของการศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาการเจริญเติบโตของผลทุเรียน คือผมจะไม่ย้อนกลับไปนะครับในส่วนของอายุตั้งแต่1เดือน มาจนกระทั่งถึง30 40 50 วัน เพราะว่าในส่วนของตรงนั้นน่ะถ้าหากว่ากระบวนการดูแลบริหารจัดการดีรูปทรงเขาก็จะสวยมาตั้งแต่ขนาดเล็กและพอมาถึงอายุ50วันหรือ55หรือ60วัน เขาก็จะเกิดแสดงอาการบิดเบี้ยวหรือเกิดแสดงอาการชะงักการเจริญเติบโตหรืออาจจะแสดงอาการแสดงในเรื่องของหนามหรือสีผิวซึ่งตรงนี้เป็นการบอกหรือส่งสัญญาณให้กับเราชาวสวนได้ทราบนะครับว่าเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเขาขาดแคลนอะไรและเขาต้องการอะไรที่ให้เรานั้นเอาใจใส่ดูแล เราต้องย้อนกลับมาดูก่อนนะครับว่าประเด็นรูปแบบการตลาดหรือคำว่า รูปทรงของทุเรียนหรือคุณภาพนั้น เปลี่ยนแปลงไปจากในอดีตปัจจุบันการตลาดนั้นเราอาจจะได้ยินกระแสว่าทรง B หรือไซส์ B ค่อนข้างจะได้ราคาดีเป็นความต้องการมากกว่าคือจริงๆครับมันก็เป็นเรื่องกลไกการตลาดนั่นเอง เพียงแต่ว่าถ้าทรง B หรือ ซื้อได้ราคาถูก คุณภาพเนื้อภายในดี ทีนี้ประเด็นก็คงเป็นเรื่องที่ผมอาจจะให้เห็นภาพการตลาดเล็กน้อยว่า ทำไมในปัจจุบันเนี่ย ผู้ซื้อหรือผู้รวบรวมเพื่อการส่งออกจึงใช้ทุเรียนไซส์กลางกับเล็กก็เพราะว่าในส่วนของราคาที่ค่อนข้างจะแพงในตลาดปลายทางยิ่งใหญ่ก็ยิ่งแพง กำลังซื้อก็จะลดลง เปลือกก็หนาคุณภาพภายในนั้นก็อาจจะไม่ดีพอหรืออาจจะดีแต่ว่าในลักษณะของผู้ซื้อไม่ได้ทานผู้ทานไม่ได้ซื้อคือภาษาเราครับคนซื้อไม่ได้กินคนกินไม่ได้ซื้อประมาณนั้นด้วย มันมีหลายเหตุผลเพราะฉะนั้นการบรรจุหีบห่อหรือ ลักษณะของคุณภาพเนื้อภายใน ถ้าเป็นทุเรียนไซส์กลางไซส์เล็กเปลือกก็จะบางเนื้อก็จะเยอะอยู่ภายใน อันนั้นเราก็ แสดงให้เห็นเป็นเบื้องต้นเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เราจึงได้นำเรียนมาตลอดว่ารูปแบบของการผลิต มันก็ต้องมาในลักษณะของตรงนี้แต่เราต้องเข้าใจนะครับว่า คำว่ารูปทรง ก็คือจะเป็น5พลูจะเป็น4ภูเม็ดจะเป็น3ภู2เม็ดจะเป็น2ภู2เม็ด ตรงนี้ขึ้นอยู่จากกระบวนการผสมเกสร ถ้ากระบวนการผสมเกสรดีเขาก็จะสวยมาตั้งแต่แรกจนกระทั่งมาถึงอายุ 50 55 วัน 60 วันส่วนด้านของขนาดน้ำหนักมันก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณภาพของใบ และปริมาณผล ถ้าผลผลิตมากคุณภาพใบน้อยทุเรียนก็จะเป็นไซส์เล็กหนามแดงเป็นลายไทยก็คือหนามตีนหนามเล็กปลายหนามเรียวหนามหยีหนามเป็นสีน้ำตาล ถ้าเป็นในกรณีที่คุณภาพใบดี และผลผลิตน้อยก็จะกลายเป็นทุเรียนไซส์ใหญ่เกิน5กิโล5กิโลครึ่ง6กิโลนะครับเป็นทรงใหญ่ไปเลย ซึ่งทรงใหญ่เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นทรงยาวตั้งแต่แรกหลายสวนครับโพสต์กันในภาพของสื่อโซเชียลบอกว่าทุเรียนสวยมาก ตัดแต่งดีลงตำแหน่งพอดี ท้ายสุดอาจจะเป็นไซส์เกินขนาดก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นทุเรียนนะไม่ใช่เป็นสูตรสำเร็จที่เราจะดูกันแค่ภาพ ดังนั้นก็บอกว่าถ้าเป็นคุณภาพใบปานกลางทุเรียนไว้พอดี ลักษณะของทุเรียนจะเป็นทรงกลม แล้วเราไปโหมเอาในช่วงท้ายก็จะกลายเป็นทุเรียนที่อยู่ในเบอร์เพื่อการส่งออก นี่เป็นประเด็นที่เราต้องทำความเข้าใจในเบื้องต้นก่อน แต่ว่าประเด็นที่ผมกำลังจะนำเรียนนั้นก็คือ คุณภาพที่เกี่ยวกับ รูปทรงน้ำหนัก สีผิว ฐานทั้งหมดมาจากคุณภาพของใบ ใบจะเป็นผู้ผลิตพลังงาน แปรสภาพดินน้ำอาหารอากาศแร่ธาตุด้วยกระบวนการสังเคราะห์แสงและเปลี่ยนพลังงานแสงเปลี่ยนเป็นพลังงานธาตุอาหารมาเป็นพลังงานในเรื่องการเจริญเติบโตของผล ความสัมพันธ์ตรงนี้จึงเป็นหลักสำคัญ ที่เราจะต้องทำความเข้าใจบทบาทหน้าที่ก็จะเป็นเรื่องของ การแปรสภาพจะเป็นธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม ถ้าเราจะพูดถึงขนาดก็ต้องเป็นในส่วนของไนโตรเจน ถ้าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพของคุณภาพใบการควบคุมปริมาณไนโตรเจนก็เป็นเรื่องของฟอสฟอรัสการสร้างแป้งการสร้างความหวานก็เป็นเรื่องของโพแทสเซียม การเจริญเติบโตความแข็งแรงความทนทานก็เป็นเรื่องของโพแทสเซียม ถ้าเป็นเรื่องของคุณภาพของเนื้อก็เป็นแคลเซียมเป็นโบรอน ถ้าเป็นในด้านของสีในเรื่องของกลิ่นก็จะเป็นเรื่องของกำมะถันเรื่องของทองแดงนะครับ การแปรสภาพสารอาหารก็เป็นเรื่องของแมกนีเซียมเพราะฉะนั้นธาตุอาหารที่มีบทบาทสำคัญ เป็นจุลธาตุหรือธาตุรองก็เป็นแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมกำมะถัน เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้แหละครับจึงเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตที่เราต้องทำความเข้าใจ ประการต่อมา ระบบของการเจริญเติบโตตรงนี้ ถ้า เราขาดแคลนหลักสำคัญก็คือเรื่องของน้ำน้ำจะเป็นตัวนำพาสารอาหารที่แตกตัวในดินเข้าสู่ระบบรากขึ้นไปสู่ใบจากใบไปสู่ผลแล้วก็รักษาสมดุลในส่วนของต้นเกี่ยวกับการเจริญเติบโตเกี่ยวกับอายุการเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นน้ำก็ต้องเป็นปัจจัยหลัก อากาศแสงแดด แสงแดดที่ยาวนานความเข้มข้นของแสงที่สูงก็จะเป็นส่วนสำคัญในการเจริญเติบโตทั้งสิ้นนี่คือภาพรวมนะครับทีนี้เราก็ต้องเข้ามาดูในประเด็นต่อมาว่า แล้วในส่วนของความสัมพันธ์ ถ้าอย่างกรณีของ การเจริญเติบโตทำไม ในส่วนของเมื่ออายุ 50 55 วัน 60 วันเขาจึงแสดงอาการบิดเบี้ยวทั้งที่สวยงามมาตลอด เราก็ต้องเข้าใจว่าในส่วนของคำว่ารูปทรงนั้นมันเกิดจากกระบวนการ ปฏิสนธิภายใน คือกระบวนการผสมเกสร ถ้าเม็ดใดหรือพลูใดที่มีเมล็ดเขาก็เจริญเติบโตได้ดีและเจริญเติบโตได้เร็วกว่าจนกว่าเขาจะโตพอแล้วเขาจึงจะแบ่งพลังงานไปสู่ผลในพลูข้างเคียงเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นรูปทรงเหล่านี้เริ่มบิดเบี้ยว คำว่าบิดเบี้ยวเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดจากการเจริญเติบโตของพลูที่เร็วกว่ากับพลูที่ช้ากว่า นั่นเป็นประเด็น เหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นอยู่ในราวประมาณ 20 วันโดยประมาณ ซึ่งถ้าหากว่าพลูที่ได้รับการผสมเกสรดีมีเมล็ดเขาเจริญเติบโตได้เร็ว พอเขาเพียงพอแล้วเขาก็จะเผื่อไปในพลูข้างๆอันนี้คือรูปทรงที่บิดเบี้ยว การแสดงพฤติกรรมการแสดงอาการเหล่านี้ก็คือส่วนของหนามก็คือเปลือก เราต้องเข้าใจนะครับว่าการเจริญเติบโตของทุเรียนนั้นในระยะ 30 วันแรกเนี่ยเขาก็จะสร้างเปลือก สร้างเมล็ด สร้างเปลือกกับสร้างเมล็ดจนกระทั่งถึง 45-50 วันพอถึง 50-55 วัน 60 วันเมล็ดก็สมบูรณ์แบบ เขาก็จะเดินดึงพลังงานมาเป็นศูนย์บัญชาการดึงพลังงานมาแล้วก็มาเกิดการขยายตัว ของการสร้างเนื้อและเปลือกคู่กันไป เพราะฉะนั้นในช่วง 50 60 70 วันไปถึง 90 วัน จะเป็นการสร้างเนื้อ จากภายในขึ้นมาด้วย ปริมาณการต้องการใช้การสร้างเนื้อก็จะเป็นต้องการไนโตรเจนที่ค่อนข้างจะสูง ฟอสฟอรัสก็จะมีความสำคัญในการใช้ต่ำลง ท้ายสุด เราก็จะกลายเป็นสูตรที่เราจะสังเกตว่าจะปริมาณไนโตรเจนเนี่ย15 ส่วนตรงกลางคือฟอสฟอรัสเหลือ 5 หรือเหลือ 9 ท้ายก็จะเป็นโพแทสเซียมก็เป็น 20 เพราะว่าส่วนใหญ่เราสูญเสียโพแทสเซียมไปกับการชะล้างเพราะฉะนั้นสูตรของทุเรียนส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็น 15 5 20 15 9 20 ในส่วนของตรงนี้คือสูตรในปัจจุบันนะครับส่วนท่านที่ใช้ 12 12 17 ก็จะกลายเป็นเรื่องของปกติครับเป็นสูตรปกติโดยรวมทั่วๆไป เมื่อก่อนนี้เราก็จะนิยมใช้สูตรนี้ ทีนี้เราก็ต้องหันกลับมาดูว่าในส่วนของ คุณภาพของ การใช้พลังงานภายในเนี่ยเมื่อเกิดการสร้างเนื้อ และเปลือกพร้อมๆกัน จะใช้ระยะเวลาตรงนี้อย่างน้อยประมาณ1เดือนนะครับ1เดือนโดยประมาณก็คือตั้งแต่60 70 80 90 วันโดยประมาณ ถ้าหากว่า พลังงานที่เขาผลิตได้น้ำดีอาหารดีพลังงานดีธาตุอาหารดีเขาก็จะเจริญเติบโตไปได้ ไม่แสดงอาการอะไร ส่วนในระบบของการที่เขาจะดึงลงพลังงานลงมาจากใบเนี่ยลงมาที่ผลจะเกิดจากการทำงานของปัจจัย2อย่างก็คือจากใบมาที่ผลก็เป็นเรื่องของธาตุอาหารคือแคลเซียมและโบรอนเป็นแคลเซียมโบรอนนะครับ ส่วนในตัวผลเองก็จะเป็นหน้าที่ของเมล็ด เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจว่าสมมุติว่าเรามีโรงครัว โรงหนึ่ง เราเลี้ยงผลทุเรียนได้แค่50ผล แต่เราไว้80ผล เราก็ต้องเข้าใจว่าผลเหล่านั้น การพัฒนาการเจริญเติบโต เราต้องเข้าใจตรงนี้นะครับว่าการเจริญเติบโตย่อมต้องช้า เพราะว่าอาหารที่มาเลี้ยงเนี่ยมันไม่พอ ก็ต้องแบ่งเฉลี่ยกันไป เมื่อเฉลี่ยกันไปเนี่ยบางครั้งเมื่อมันไม่พอมันก็จะผอม มันก็จะอดอยากแสดงอาการหนามแดง รูปทรงช้า อันนี้คือถ้าเราไว้ผลดก แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราไว้ผลพอดี อาหารที่เราเลี้ยงมามันพอ การเจริญเติบโตก็ดี สีหนามก็เขียว ลักษณะก็เป็นปกติ ให้เข้าใจตรงนี้เองครับ เพราะฉะนั้น ในส่วนของประเด็นเนี่ยมันก็จะต้องกลายเป็นว่าแล้วเทคนิคล่ะ กรณีของการที่เราจะฝืนไว้ผลจำนวนมาก ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเติมอาหารเข้าไปมาก เติมน้ำเข้าไปมาก เติมอาหารเข้าไปมาก ก็ไปชดเชยหรือไปทดแทนได้ ไม่ใช่เป็นสูตรสำเร็จนะครับว่าโอ้ยเราจะต้องตัดแต่งผลให้พอดี นั่นคืออันตรายครับสำหรับผู้ที่ไม่มีประสบการณ์สำหรับผู้มีประสบการณ์ก็จะเป็นเรื่องพอดีตัว เพราะว่ามีประสบการณ์มีความรู้ความเข้าใจ ดังนั้นในเทคนิคเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะเป็นจะต้องพอเห็นทุเรียนเจริญเติบโตไม่ดี เราจะต้องไปแต่งผลออกไปตัดผลออก เพื่อให้มันอยู่พอดี มันอาจจะเป็นวิธีแก้ไขรูปแบบหนึ่งเท่านั้น แต่จากการศึกษาที่เราทำงานศึกษามาว่าถ้าสมมติว่า เราสามารถที่จะพัฒนา บำรุงดูแล เราเพิ่มปัจจัยเพิ่มน้ำเพิ่มอาหารเพิ่มอากาศเพิ่มแร่ธาตุเพิ่มเข้าไป มันก็จะใช้ระยะเวลาในการเจริญเติบโตต่อไปอีก ดังนั้นสรุปได้ว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำให้ทุเรียนสุก ตามเหมือนกับที่ตัวเลข120วันมันไม่ใช่นะครับ เราอาจจะทำทุเรียนให้สุกแค่113วันก็ได้138วัน135วันได้ อยู่ที่แผนการจัดการของเรา เพราะฉะนั้นในส่วนของรูปทรงที่เขาแสดงอาการนั้น จะบอกให้เราเห็นภาพด้วยมูลเหตุ นะครับ ว่ามันเกิดจากอะไร การที่เราจะไปแก้ไขรูปทรง การแก้ไขหนาม การทุเรียนไม่โป่งพองเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของความเข้าใจว่าเราจะต้องดูเฉพาะในสวนของเราว่าเกิดจากมูลเหตุปัจจัยอะไร แล้วเราไปแก้ตรงนั้น ผมอยากจะให้ท่านเข้าใจต่อไปว่า ในการพัฒนารูปทรงเนี่ย ถ้าจำนวนผลน้อย จำนวนใบเยอะการสุกแก่ก็จะเร็ว ถ้าจำนวนผลมาก จำนวนใบน้อย การสุกแก่ก็จะต้องช้าออกไป แต่การสุกแก่นั้นก็จะขาดคุณภาพเพราะ ปริมาณธาตุอาหารต่างๆที่เป็นตัว ใช้ในการปัจจัยหลักในการเจริญเติบโตก็ไม่เพียงพอเราจะเข้าไปแก้ไขพัฒนาตรงนี้อย่างไร หลักการสำคัญนั้นก็คือเรื่องของการเพิ่มปริมาณขนาดน้ำหนักสร้างแป้งสร้างเปลือกสร้างเนื้อแล้วก็สร้างสีอันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำ ในเมื่อสักครู่หนึ่งที่ผ่านมาผมได้อธิบายไว้แล้วว่าเราสามารถที่จะยังแก้ไขได้โดยการใช้เวลาในการพัฒนาให้นานออกไป ท่านจำได้นะครับมันมีอยู่เรื่องหนึ่งในอดีตคือทุเรียนเนี่ยเป็นทรงขนาดเล็ก เราได้มีงานศึกษาวิจัยอยู่ชิ้นหนึ่งว่าถ้าทุเรียนขนาดนี้เนี่ยเราจะพัฒนาต่อไปเพื่อมุ่งไปสู่การตลาดตลาดอะไรล่ะตลาดภายในประเทศครับ ต้องการเนื้อแก่ต้องการคุณภาพเนื้อเป็นหลัก แล้วก็ในส่วนต่อมา ก็คือ เราก็จะต้องอาศัยระยะเวลาขยายออกไป ถ้าเราจะพูดกันในภาษาง่ายๆก็คือแทนที่จะเก็บเกี่ยวภายในระยะเวลา110กว่าวัน120กว่าวันก็เป็น130วัน ถ้าเราจะพูดภาษาง่ายๆก็คือแทนที่จะเร่งสุกก็กลายเป็นเร่งให้โต เป็นลักษณะของทุเรียนพลูเบ่ง ทุเรียนพลูเบ่งนี้ก็จะกลายเป็นในเรื่องของตลาดแกะเนื้อตลาดทุเรียนแช่แข็งตลาดภายในประเทศซึ่งผู้ซื้อค่อนข้างจะชอบ นั่นคือประเด็น แต่เราก็ไม่ได้หมายความถึงขนาดนั้นนะครับว่าจะต้องทำให้เป็นภูเบ่งกลมเหมือนกับฟักทองมันไม่ใช่ แต่เราก็แสดงให้ท่านเห็นภาพว่า ทุเรียนในกลุ่มลักษณะแบบนี้ยังสามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้เหตุอีกเหตุหนึ่งนะครับก็คือลักษณะของทุเรียนที่ไปออกตามกิ่งที่ทำมุมเอียง 45 องศากับต้นจะมีปัญหามาก เพราะอะไรเพราะว่าส่วนของพลังงานเนี่ยพลังงานนั้นจะไหลลงอย่างรวดเร็วลงไปถึงไหนลงไปถึงระบบรากครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจำนวนตำแหน่งของผลไปอยู่ในกิ่งที่กำลังเทลงมา เหมือนกับลดลงเนินเขาก็จะไหลเร็วไปอย่างรวดเร็วลงไปสู่พื้นล่างคือที่รากผลไม่สามารถที่จะดึงพลังงานเหล่านี้ไว้ได้ ถ้าเป็นผลเดียวหรือสองผล ดังนั้นในกรณีของการตำแหน่งของผลก็มีส่วนหนึ่ง เช่นเดียวกันที่จะทำให้ผลนั้นมีขนาดเล็กและรูปทรงอาจจะบิดได้นะครับเราก็ต้องมาดูเรื่องของการจัดการและเมื่อทราบเหตุทราบลักษณะทราบปัจจัย ประการแรกครับ สิ่งที่เราจะทำให้ผลนั้นพัฒนาเราต้องแยกออกเป็น3ส่วนส่วนที่1ก็คือทางระบบราก ส่วนที่2คือการพ่นปัจจัยทางใบ และก็พ่นไปที่ผลด้วย ส่วนที่3ครับคือการเจาะไปที่ผลโดยตรง ถามว่ามันยังได้หรือจากงานศึกษาวิจัยของเรายังยืนยันว่าได้แน่นอนนะครับแต่ทางนี้เนี่ยมันจะต้องไปพิจารณาเรื่องของการลงทุน คือถ้าคุณภาพของเราดีอยู่แล้วเราก็ไม่มีเหตุจำเป็นนะครับที่เราจะต้องไปใช้ปัจจัยให้สิ้นเปลือง แต่ถ้าหากว่าเรามีเหตุจำเป็นคือคุณภาพผลยังไม่ได้ เราก็จะต้องเร่งฟื้นฟูให้เข้าสู่เกณฑ์การตลาดหรือความต้องการของตลาดนั่นเองฉะนั้นการจะลงทุนตรงจุดนี้ต้องพิจารณาจากองค์ประกอบที่ผมได้อธิบายมาสำหรับวันนี้เวลาหมดลงครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ